สวัสดีค่ะ จากสภาพปัญหาของโรงเรียนวัดเขียนเขต ที่มีการจราจรที่หนาแน่น และอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับนักเรียน ท่านผู้อำนวยการจเรทองรักศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขียนเขต ได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ และได้เรียกประชุมครูเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา จากนั้นได้ไปศึกษาว่าเราจะมีแนวทางใดที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ จากโรงเรียนในกรุงเทพมหานคร จึงได้ทราบว่าเราจะต้องสร้างจราจรอาสาขึ้นมา โดยหาคุณครูแกนนำและนักเรียนแกนนำเพื่อเข้าอบรม โดยเลือกนักเรียนแกนนำจากจิตอาสา โดยการที่ท่านผู้อำนวยการได้บอกถึงปัญหากับนักเรียน โดยอาสาสมัครของนักเรียนมาดำเนินการในครั้งนี้ จากผลการดำเนินงานของกิจกรรมนี้นะคะ โดยการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้สามห่วง สอง เงื่อนไขและ สี่ มิติ จึงเกิดผลดังนี้นะคะ โดยที่นักเรียนมีระเบียบวินัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกจิตสำนึก แล้วก็อาสาสมัครของนักเรียนจราจรนะคะ แล้วก็ฝึกระเบียบวินัยของนักเรียนทุกคนในโรงเรียนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ